สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ หลังจากไปเปลี่ยนกองมา เดี๋ยวเราจะเทสกันหน่อยใส่เต็มกล่องขึ้นบ่อเลย ตอนแรกอะมันสะดุดนะถ้ารถหนัก อันนี้เทสเต็มกล่องเลยครับ มาชมกันจะรอดหรือจะร่วง <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้ สุดจัดเต็มกล่องครับ ของแท้ เททำทางครับไม่ได้วิ่งไปไกลนะ ลองพลังกันหน่อยสองสี่จะรอดหรือจะร่วงครับโคตรหนักเลยอ่ะ <laughs> นี่สายเบรกสายเบรก โอ้ สุดจัด โอ้เที่ยวเดียวพอครับ ขึ้นเกือบไม่ไหวเมื่อกี้เหยียบมิดเลย สายเบรกของแท้ แต่มันก็ยังสะดุดอยู่มันก็ยังมีนิดหน่อยนะครับตึกตึกตึกนิดหน่อย แต่มันก็ดีขึ้นอ่ะคือเวลาขับ มันก็ดีขึ้นอ่ะ ดูกองดินอ่ะ เริ่มทึ่ม โคตรใหญ่อ่ะกอง ครับคนขับแมคโคร
ไปด้วยไปด้วย
โอ้เมื่อกี้ใส่แบบเต็มแบบอัดเต็มอ่ะ
วะ
ก็เกือบไม่ไหวหรอก ดูดิ ยังกับพ่วงเท
ไปเปลี่ยนกองแล้วมั้ง
สุดจัด ไหนพี่
ไม่ใช่ไปเปลี่ยนกองมั้ง
เปลี่ยนแล้วมันก็ยังมีสะดุดนิดหน่อยน่าจะเป็นกับหัวฉีด แต่มันก็ดีกว่าเดิมมันก็ ขับมันก็ลื่นกว่าเดิมอ่ะ โอ้แต่ยอด ชอบจอดกินข้าว
ฮะ
พี่อ๊อฟแกไปเทนู่นหรือว่าแกจอดกินข้าว
จอดกินข้าว
เรียบร้อยครับรถแรง
ชาร์จหมดนะ
ไม่รอดฮะคัดหมดนะ
ใช่
โอ้ขับเลียคัดเนาะ มันไหม้แล้วเหรอมั้ง ไหม้แล้วมันลื่น เสียตังค์อีกแล้ว เมื่อกี้เกือบอยู่ตรงนี้เลย <laughs> โอ้สทางยับกันนี้ไปไม่ได้หรอกนี่อันนี้ทางยังใช้ได้อยู่ เวลารถรถรถหนักมันก็ยังมี เออเขาเรียกว่าแบบ มันก็ยังแบบตุ๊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 บอยู่นะครับ น่าจะเป็นกับหัวฉีดนี่แหละ แต่การขับการใดมันก็ดีกว่าเดิมนะ ถามว่ามันสะดุดไหมมันก็ไม่สะดุดนะ เสียงเนี่ยไม่สะดุดแต่ว่าเวลารถหนักอ่ะ มันจะมีแบบตึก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 นิดหนึ่ง ต้องลองอันนี้เปลี่ยนกองเปลี่ยนอะไรเดี๋ยวแต่สายน้ำมัน เศษมันน่าจะตันในสายน้ำมันด้วยเลย อันนี้ดินเนี่ยไปเทนู่นได้ไหม
ได้
จัดทำทางให้จุกๆเที่ยวหนึ่ง เอาละ
จุกๆเลยบ่
เออเอาธรรมดา เที่ยวเมื่อกี้โอ้โห มีร้องอ่ะเอ้าถ้ารถเครื่องเล็กน่าจะไปไม่ได้หรอกเมื่อกี้ ขนาดเครื่องใหญ่ผมผมเหยียบมารอบประมาณพันกว่าเลยนะเนี่ยเหยียบไปอย่างเนี้ยกลัวไม่ไหวไง รอบมันยังมันยังไปเกือบไม่ไหวเลย ถ้ารถเครื่องเล็กอู้ น่าจะต้องเหยียบเยอะอะถ้าจะไปให้รอดอะเมื่อกี้เพราะว่าระเนงสามด้วย ระเนงสองมันมันยังน้อยอันนี้ระเนงสามไงอู้ แล้วแล้วระเนงสามอะคิดเอาครับ เมื่อกี้เบรกอะ <laughs> โอ้โห ใช้เบรกของเทครับแบบนี้เลย <coughs> สายเบรกเขาใส่ระเนงกันถ้าไม่ใส่ระเนงเขาไม่เรียกว่าสายเบรก <laughs> เที่ยวนี้ก็ธรรมดา ก็งานทั่วไปครับงาน ทั่วไปเที่ยวเมื่อกี้ผมเล่นๆเฉยๆผมตักเองไงเที่ยวเมื่อกี้ผมตักเองผมก็เลยว่าโอ้ลองรถหน่อยดีกว่า แต่เปลี่ยนกองมามันก็ดีนะดีกว่าเดิมอยู่มันก็สะดุดไหมถามว่าสะดุดไหมมันก็ ยังยังมีนิดหน่อยครับนิดหน่อย แต่ก็ไม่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 เหมือนแต่กบไม่เหมือนตอนแรกอะที่มันแบบตุ๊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 บเลยอะ อันนี้มันก็ยังมีแบบได้ยินอยู่นิดหน่อย ถ้าเราไปอย่างเงี้ยเราจะได้ยินเลยนะเนี่ยเพราะว่าเสียงมันจะสะท้อนตรงนี้ครับเดี๋ยวเที่ยวนี้ผมจะลองฟังดูอีกรอบ เดี๋ยวเราจะพาพาขึ้นบออีกรอบแล้วก็ฟังเสียงดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ บางทีมันอาจจะมันอาจจะแบบ กรองมันตันแล้วทำให้หัวฉีดพังครับ อาจจะ สะสมมานานครับเพราะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนไง ผมเปลี่ยนแต่กรองกรองไอ้ตรงกรองโซล่าข้างในเครื่องอะแต่ไม่ได้เปลี่ยนตรงกรองดักน้ำ เซ็งเลยครับแบบนี้โอ้โห มาเดี๋ยวเที่ยวเนี้ยลองฟังเสียงอีกรอบครับว่าเที่ยวเมื่อกี้ไม่แน่ใจเพราะว่ารถมันหนักด้วยเราต้องอย่าเราไม่เล่นนะเราเล่นไม่ได้เที่ยวเมื่อกี้ถ้าเล่นก็คือจบเลย แต่เที่ยวเนี้ยเราสามารถที่จะเล่นเล่นคันเร่งได้เพื่อที่จะฟังเสียงว่ามันยังสะดุดอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองฟังดูเกือบเต็มละ จดเที่ยวกันครับ ใครที่อยากจะดูตอนขึ้นก็กอเลยก็ได้นะครับเพราะว่า iPhone มันจะสต็อปไม่ได้เนาะผมก็ไม่ไม่อยากตัดด้วยตัดมัน ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้พื้นที่โทรศัพท์เยอะ พื้นที่โทรศัพท์ผมมันน้อย ร้อยยี่ก็จะ นานหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน ไม่เหมือนรถใหม่เนาะอันนี้รถเก่า มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันน่าจะเรียบร้อยแล้ว จะสะดุดเหมือนเดิมหรือเปล่า มันก็ยังไม่ได้ยินนะครับตอนนี้ เนี่ยแถวเนี้ยจะได้ยิน มันก็ยังสะดุดอยู่นะครับแต่ว่าการขับการอะไรมันดีกว่าเดิมนะครับ มันยังสะดุดอยู่ ไม่หาย แต่คันเร่งอะไรการเตะอะไรดีดีกว่าเดิมครับ เพราะว่ามันโล่งน้ำมันทางเดินน้ำมันมันโล่งแล้วน่าจะเป็นกับหัวฉีดเลยครับ เดี๋ยวต้องวิ่งวิ่งงานไปก่อน เพราะว่า ยังไม่มีงบซ่อมครับงบ ยังไม่มีนะครับ นั่นแหละเราก็ต้องวิ่งงานไปก่อนครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ